สวัสดีค่ะ ใหม่สงค่ะวันนี้ก็มาทำหมกเห็ดเข็มทองใส่ไก่หอมหอมหวานหวานแซ่บแซ่บเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ไปกันเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย
อืม
โอเคเราซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองเห็ดลงไปเลยค่ะ ล้างเรียบร้อยค่ะ โอเค แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง ใบโหระพาค่ะ ผักชีต้นหอมใบโหระพาแล้วก็ไก่ค่ะ วิธีทำวิธีวิธีทำแล้วก็ความชอบแต่ละท่านแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่เบิร์นค่ะ โอเค แล้วก็ใส่กระเทียมพริกสดลงไปเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยเกลือ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึง แค่นี้เองค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบ รสชาติอันอันเติมเติมได้เลยค่ะ ชอบรสชาติแบบไหน ก็โมเองก็ใส่แค่นี้เลยค่ะ ไม่ไม่เยอะค่ะ โอเคเราก็มาขยำไม่ต้องไปนวดนะคะ เดี๋ยวน้ำออกมาค่ะ แล้วก็ขยำขยำอย่างนี้ค่ะ ลืมใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ โอเค โอเคแล้วก็ล้างใบดองไว้เรียบร้อย แล้วก็ไปย่างไฟอ่อนๆแล้วค่ะ ถ้าเราไม่ย่างไฟดองเอาใบดอง ถ้าเราไม่ย่างไฟมันจะกรอบค่ะ โอเค แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ห่อเลยค่ะ ได้ประมาณสักสองห่อนะคะ กินคนเดียวสองห่อเลยค่ะ ง่ายๆเนาะ ก็ใส่แล้วก็ห่อแล้วก็ไปย่างไฟเลยค่ะ ไฟเบาๆเลยค่ะ ไฟถ่านค่ะ ถ้าเราไม่อยากใส่ไฟถ่านก็นึ่งเอาก็ได้นะคะ แต่โมชอบ อืม อ่า ย่างเอาดีกว่า เพราะว่ามันจะหอมเตาเนาะ รสชาติจะเหมือนเหมือนเหมือนความรู้สึกว่ารสชาติจะอร่อยกว่า เอ๊ะอย่างนั้นประมาณนั้น โอเค แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆประมาณยี่สิบนาทีค่ะ ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าโมเปิดไฟเบาๆเองค่ะ ใส่ไฟอะ ใส่ถ่านไว้เบาๆ ใส่นิดเดียวค่ะ ค่อยย่างไปค่ะ ก็สุกเรียบร้อยค่ะ ไปกันค่ะ ทานข้าวกันได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ ทานข้าวกันเลย ง่ายๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทานข้าวกับหมกเห็ดเข็มทองค่ะ ใส่ไก่นิดนึงค่ะ ล้างมือเรียบร้อยค่ะ เออแซ่บๆกันเลยมาค่ะ เนี่ย ร้อนๆเลยค่ะ แซ่บๆร้อนๆใส่ไก่นิดนึงอร่อยอร่อย มาค่ะ อืม อร่อยมาก หอมค่ะ หอมใบดองค่ะ นึ่งเอาก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกใส่ไฟก็ มาค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ถ้าท่านไหนชอบข้าวเหนียวก็เนาะ อืม อร่อย อืม หอม หอมกลิ่นไหม้ด้วย ทำกินง่ายๆโอ้โหมาค่ะ ทำตัวๆเลยแถวนี้ มาค่ะ อือหือ หอมหอม มาค่ะ อืม ขออนุญาตใช้มือด้วยนะคะ มันใช้ช้อนไม่สะดวกค่ะ อืม หอมมากค่ะ อืม หอมหอม ถ้าท่านไหนกินเจก็ไม่ต้องใส่ไก่นะคะ หอม หวาน รสชาติเข้มข้นค่ะ อร่อย <coughs> เผ็ดนิดนึง หมกเห็ดเข็มทองอร่อยอร่อย มาค่ะ อืม ค่ะ <coughs> ขอไปด้วยนะ ข้างๆ เด็กๆเขาเล่นอยู่เสียงดัง อืม หอม อืม อืม กินเล่นๆก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้หน่อยเนี่ย อร่อยที่สุดเลย หอมกลิ่นไหม้ อืม คำโตๆค่ะ ไม่ไหม้หน่อยค่ะอืม หอมกลิ่นไหม้ เผ็ดค่ะใส่พริก ห้าเม็ด อืม กินไม่หมดค่ะ กินได้ไม่เยอะ อืม อิ่มแล้วค่ะกินข้าวมันหมดนี้ก็ พอเพียงแค่นี้นะคะ <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ช่องหมูหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ